แต่มึงอยู่ไหน
อะไรวะ
มึงทำอะไร
ไม่มีอะไรกูกำลังปั๊มหัวใจอยู่เนี่ยเขากำลังจะตายกูเลยมาช่วยปั๊มหัวใจ
ไอ้เหี้ย
เขาไม่ตื่นจริงไงเขาไม่ตื่น
ดูไม่ได้เลยวะ
ตัวเขาตายแล้วอะ
เป็นคนอย่างนี้อะ
เช็ดเท้าด้วยนะเดี๋ยวเลือดน้ำเปื้อนรถกู
ตำรวจอยู่แถวนี้เหี้ย
ทำไมวะ
ฮะ
ทำไมวะ
ตำรวจอยู่แถวนี้เพราะกูอยากขับรถคันนี้เว้ย
ไหน ไม่เอาจริงดิ
คันนี้นี่ เฮ้ยตำรวจขึ้นมา
โอ้ยโอ้ยก็ไม่ใช่ดิอย่าชนดิ
ขึ้นมาดิมึงรออะไรอยู่
จะได้ขึ้นไหมเนี่ยไป
<laughs> ไปกันดีกว่า โดนตำรวจไล่แกเพราะมึงอ่ะไม่ยอมรีบขึ้นรถสักที
โอ้ยพูดมาได้
โอ้ยเชี่ยก็ตกใจหมดเลย
รีบไปรีบไปรีบไป
ตำรวจอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบน ข้างล่าง
เออข้างล่างข้างล่าง
ทำไมเกมกระตุกขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
โอ้ยเกมค้างไปแล้ว
ไม่เอาสักกูกระตุกไปด้วยเลย
จากตรงนี้แหละ เข้านี่เลย
เออลมแรงเหรอ ยังไงต่อปลอมตัวไปสองคนนั้นไปฆ่าเขาแล้วปลอมตัว
โอเคเราเป็นสองคนนี้ละ
เดี๋ยวแม่งทองด้วย เก็บศพก่อนไหม
ได้ เก็บยังไงวะ
มึงมีถังน้ำมันไหม ไอ้ เฮียต่อยกูทำไมเนี่ย
ไหนบอกแผนต่อไปว่าซิว่าเราต้องทำอะไรต่อ
อ่า
โอ้ยต่อยก็ไม่โดนดิยะ
เอ๊ะอย่าหลอดิ
กระโดดลงเลยนะ เอาคุยหรอกเลย
เราจะ จัดการผู้เห็นเหตุการณ์
ใครเห็นเหตุการณ์กูไม่เห็นมีใครสักคน เอาสวัสดี
โอเคเขาไม่อยู่แล้ว ไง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 
คือคันนี้ดีกว่าคือคันที่กูซื้อมาเมื่อกี้
เฮ้ยไม่มีกุญแจด้วยเหรอซื้อว่าจริงวะ โอ้ เก่งนะ
ใครเขาเปิดเพลงกันวะเนี่ยปิดเพลงยังไงเนี่ย
กดคิวกดคิว กดลันตาไหม
ถ้ามึงมันปิดเพลงยังไงนะ
โอ้ย มึงขับดีๆก่อนจอดก่อนก็ได้จอดก่อนก็ได้ กดคิวกดคิว
อ๋อกดค้าง
โอ้
อะไรวะน่ะ
มึง
thor มาหากูเหรอ
มึงจอดปิดเองก็ได้นะตามจริงอะ
อันนั้น thor เหรอ
เออเหมือนฝนจะตกในเกมนะ
กูรู้แหละเราจะไปหา thor พี่ชายกูกันเว้ย
เออเขามาล่ามึงเลย
loki ตามหา thor
น้องจะไปขับไปไหนวะเนี่ย มึงทออยู่ในทะเลเหรออควาแมนเหรอ
อะทอแมน อยู่ก็ติดดาวอ่ะ
เออไม่รู้อ่ะ ไป ขึ้นเร็ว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  เราใกล้จะรอดแล้ว ทออยู่ไหนกูว่าทอกลับไปแล้วแน่เลย
เอ้ยทอมาอยู่ฝั่งนี้นั่น TVA ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยอุ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
อ้า
ไอ้เชี่ยมันดักทุกฝั่งเลยว่ะ
เอ้ยเชี่ย
ไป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 มันมาแล้ว
รอด
มึงอย่าจอดอี
เอ้ยรอดแล้ว
รอดละรอดแล้ว
รอดแล้ว
เชี่ยวฉิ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 ว
เฮ้ยเฮ้ยปิดประตูเลย ขอปืนหน่อยครับ
โอ้โหมันอยู่ได้โคตรแรงเลยไป
ไป มันกว่าจะถึงกดอะไรเพิ่มแบบนะกดแซดโอเค
ไปไหน
ขยายแมปไปเนี่ย เอ้ยเจ๊ถอยไป
ที่นอนเลยฮะ
นี่ทางนี้เราจะไปหาทอกัน
เราของ เราของ loki ฮะ ตามหาทอในตำนานเลย ถ้ามันเจอขึ้นมามันจะเป็นอะไรที่วัตถุฟักมากนะเนี่ย
<laughs> อย่าพูดกันดิ
อย่างเงี้ย เออ มึงคิดว่าทอมันจะ ไอสัตว์มึงทอกลับมาโลกแล้วกลายเป็นคนไร้บ้านเหรอเนี่ย คนขอทานเนี่ยสัตว์
แต่ว่า
กับกัน loki เป็นนักธุรกิจไอ้เหี้ยทอกลายเป็นคนขอทานเหรอ
ถ้าจำไม่ผิดต้องอยู่ฝั่งขวาอ่ะอ้าว
มึงขับลงน้ำว่าสกูตเตอร์ของเรา
ช่วยกูดันรถขึ้นไปดิ ช่วยกูดันรถขึ้นไปดิ
ได้ได้ได้
ดัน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  อ้าวแล้วกูล้มเฉยเลย
เอ้ยสกูตเตอร์เอาไอ้เหี้ยแล้วพากูเอาแล้วต่อยกูทำไมเนี่ยโอ๊ย
ไอ้เหี้ยไอ้สกูตเตอร์กู
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้ว
สกูตเตอร์กู
กูตายแล้ว
ไอ้สกูตเตอร์กู
เมื่อกี้กูดันสกูตเตอร์ขึ้นมาแล้วทำไมลงไป
เอ้ยมีรถให้กูพอดีเลยนี่สินะ การซื้อรถไปอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
เน็ตมึงไม่คิดจะดูก่อนเหรอ
ว่าฮะดูอะไร
แม่งมีรถคันนึงเว้ยกระจกแตกแล้วมีผู้หญิงนั่งอยู่ในรถ
ฮะ ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้อยู่ข้างหน้ากูเลยเมื่อกี้
ผีวะเนี่ย นะกูขอกลับไปดูก่อน เจอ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 ดิ
กูอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
เชี่ย มันดูหลอนจังวะชาติ
ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
กูไม่รู้คือแม่งมีน่าเป็นคนที่เล่นหรือเปล่า
บ้าเรามีอยู่แค่สองคนไม่ได้ผู้หญิงมีผู้ชายนี่
ผู้ชายก็ได้ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ กูมองตอนแรกกูเห็นผมยาวกูนึกผู้หญิง
เขากำลังนั่งขับรถแล้วเขาตกอยู่ตรงนี้เว้ย แล้วประตูเปิดอะไรวะ
เชี่ย คือแม่งโคตรหลอนเลย ไอ้เชี่ย
นี่คุณมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงน่ะ
ไอ้เชี่ย loki
ฮัลโหล
loki กับเน็ต
แค่ขับรถเหรอ
BMB 1กับวิญญาณหลอนไอ้สัส
เราส่งเขาไปสู่สุคติดีกว่า
แล้วเมื่อกี้
ปลดปล่อยวิญญาณเขา
thor อยู่ทางไหนวะ
กูว่านี่แหละทอยใช่ไหม
นี่คือ thor นี่คือ thor ที่เราตามหาอย่างนั้นนะ
ว่า มันขับรถมาหามึงแล้วนี่ไงทอ
สวัสดีพี่ชายลงมาจากรถเราต้องคุยกันเรื่องปัญหาครอบครัว คุยกันเรื่องปัญหาครอบครัว ปัญหาครอบครัว
เอาล่ะ
ไม่อย่ายิง thor อย่ายิง
อุ้ยไอ้สัส
thor นะ
ไม่ยิงก็ได้ไม่ยิงก็ได้
น่าสงสาร thor เลย
เอาอย่างนี้กัน ที่เราออกแล้ว
อะไร
ที่รถของทอที่จะเป็น ค้อนทอที่แปลงร่างเป็นรถนะเว้ย
เฮ้ยเชี่ยโยเนียนิสันไอ้สัส
เราจะทดสอบว่าเป็นทอจริงหรือเปล่าเว้ย เราจะกรีดข้อมือทอ
เฮ้ยมึงทำเชี่ยทออยู่ไหนวะ กูต้องตามหาทอให้เจอวันนี้
มึงเพิ่งกระทืบทอสลบไปเมื่อกี้
นั่นไม่ใช่ทอนั่นมันตัวปลอม
ใช่เหรอ
เรารอโบกรถ
กูรู้เว้ยทออยู่เอ้ยกูรู้แล้วพอแล้วทออยู่ไหนเดี๋ยวเอารถมา
ไหน
ไอ้เนี่ยคันนี้แหละ กูเดาได้แล้วว่าทออยู่ไหนฮะ
เอ๊ะ ขอยืมหน่อยต้องไปตามหาทอสำคัญมาก ดิเคทแม่มึงไงเหี้ย กูแห่งโอดิน
พูดแห่งปืนไหนสัส
<laughs> อย่ายิงมันเลยสัส แค่นี้กูสงสารจะตายหาเลย ทอต้องอยู่ฝั่งนี้เว้ย ตรงไปถึงภูเขาตรงนั้นน่ะ
หุบเขาไอ้เหี้ยหุบเขาแห่งทอ
อะไรวะโลไฟยิ่งชาเลนจ์เนวิกิน
มีแค่สองคนมี challenge ด้วยเหรอไม่ใช่สองคนแล้วมากกว่าสองแล้วตอนนี้
ใช่เหรอวะโอ้โหทำไมคนมันเข้าเยอะจังไง
ใช่ เขาคงจะเข้ามาตามหาทอเหมือนกัน
ไอ้เชี่ย นี่คืออันนี้คือไอ้นี่เหรอ loki ภาค2ไอ้สัส
เออ ไม่ใช่เลยเถอะ เออ
เอ้ยเสาไฟเน็ต
อะ ว่าถึงเวลาตามมึงแล้วเว้ยถึงเวลาตามมึงแล้ว
เชี่ยเนี่ย
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
กดสลับยังไงวะ
พร้อมยังพร้อมยัง
ไอ้เหี้ยมันสลับยังไง
จัดการเลยหนู
อะไรวะ
ไปก่อน โอ้ยโชคดีมีชัย